ภาพรวมปี 2569 ชาวลัคนาราศีพิจิก สวัสดีค่ะ ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านนะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวง การงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ เป็นภาพรวมๆนะคะ ในปี 2569 นะคะ โดยที่แน่นอนว่าเป็นการสุ่มนะคะ มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วดูเป็นเพียงแค่น้ำจิ้ม ดูเป็นเพียงแค่ไกด์ๆก็พอนะคะ เอาล่ะ ลัคนาราศีนะคะ ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องตลอดทั้งปี 2569 ของคุณที่โดดเด่นมากๆนะคะ ตอนนี้จะมีชาวธาตุลมนะ เมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก และ <coughs> ขอโทษค่ะ <laughs> ใครนินทาเนี่ย แล้วก็มีชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู โอเค เรามาเริ่มที่เรื่อง เอามีคนเกิดวันจันทร์ด้วยนะคะ เรามาเริ่มที่การเงินกันก่อนนะ การเงินของชาวพิจิกตลอดปี 2569 นะคะ ภาพรวมๆนะ การเงินก็ต้องการงานก่อนสิ ขอโทษนะทุกคน เอาการงานก่อนนะคะ การงานเนี่ยออมมองเห็นมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ แต่เป็นการประสบความสำเร็จแบบมีกลุ่ม มีทีม ไม่ใช่แบบตัวคนเดียว หัวเดียวกระเทียมลีบ ไม่ใช่นะ ต้องมีกลุ่ม มีทีม ทำอะไรร่วมกันกับ คนหมู่มากนะคะ แต่อาจจะแบบสัก 2-3 คนนะโดดเด่นนะคะ เนาะ แล้วก็มีความใจร้อนด้วยนะคะ อาจจะเป็นความสำเร็จที่คุณอยากจะได้มาแบบค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีความใจเย็นจากเท่าไหร่อ่ะ นะคะ แล้วเอามองเห็นว่าเหมือนคุณพร้อมที่จะออกจากกรอบ หรือว่าพร้อมที่จะไปผจญภัย หรือเขาเรียกว่าออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองแล้วนะคะ แม้ว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่าเหมือนคุณอยากที่จะออกจากตัวตนเดิมๆ เดิมทีตัวคุณเองเคยเป็นคนแบบมีทิฐินะคะ คุณก็อยากจะเฮ้ยแบบมี connection มีมิตรภาพดีๆมากขึ้นอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้มั่นใจ 100% หรอกว่าคุณจะทำได้ แต่เหมือนคุณอยากจะนะ อยากจะออกจาก comfort zone ของคุณ อยากจะออกจากตัวตนที่คุณเคยเป็นมา เพื่อให้การงานมันประสบความสำเร็จนะคะ หรือบางทีไฟบังคับก็ได้เนาะว่าเฮ้ยพอคุณต้องไปทำอะไรร่วมกันกับกลุ่มกับทีมอะไรเงี้ย คุณจะใช้ตัวตน 100% ไม่ได้นะคะ คุณจะใช้แบบการมีทิฐิมานะการอยากเอาชนะหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นแม้ว่าคุณจะหงุดหงิดอะออมมองเห็นตัวคุณเองบางทีก็ต้องซ่อนนะจำเป็นที่จะต้องซ่อนไว้ แต่เพราะคุณรู้เหมือนกันออมว่าตัวคุณก็รู้ว่าการมี connection ที่ดี การที่คุณเป็นคนแบบ nice อะไรเงี้ยนะ เป็นคนแบบใจเย็นนะคะ ไม่ขัดแข้งขัดขาใคร ออมว่าคุณจะรู้แล้วแหละ อาจจะรู้ตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้ หรือว่าในอนาคตอันใกล้คุณจะรู้แล้วแหละว่ามันน่าจะนำมาสู่ความสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าการที่ทำอะไรร่วมกันเป็นกลุ่ม คุณมีภาวะความหงุดหงิดเหมือนกัน จากตัวตน จาก ความที่แบบดาวอังคารนะเนาะของชาวพิจิก ความเป็นนักสู้นักรบจะทำให้คุณใจร้อนหรือหงุดหงิดเงี้ย แต่เอาว่ามันคุณจะจำเป็นอะจำเป็นต้องแบบต้องซ่อนนะคะ คือเป็นตัวของตัวเองแบบ 100% คือไม่ได้อะนะจำเป็นเหลือเกินว่าต้องรักษา connection นะคะ เพื่อให้การงานมันประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าดูคุณใจร้อนแล้วเอ้ยไม่ได้แล้วปีนี้ฉันต้อง ทำผลงานปีนี้ฉันต้องประสบความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆว่า sense หรือสัญชาตญาณของคุณนะคะ จะเป็นตัวนำทางนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปปฏิสัมพันธ์กับใครการมี connection นะคะ sense สัญชาตญาณของคุณนำทางได้เป็นอย่างดีมากว่าคุณควรเข้าหาใครทำอะไรกับใคร เข้ากลุ่มไหนก๊วนไหนแก๊งไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ แล้วก็ดูทรงอาจจะไม่ได้รีรอนะคะ ในการที่จะ พุ่งเข้าชนนะคะ เพื่อให้มันประสบความสำเร็จ แต่อย่าลืมนะคะว่าคุณไม่สามารถที่จะ เอาตัวตนได้อย่าง 100%หรือความหงุดหงิดเกรี้ยวกราดเข้าไปในวงนั้นอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้ การเป็นทีมเวิร์กการประชุมการ มีมิตรภาพความสัมพันธ์ที่ดี อันเนี้ยสำคัญมาก แต่เอาว่าเดี๋ยว sense อาจจะเป็นตัวบอกคุณในรายทางก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณฝืนไม่ได้ อาจจะเป็นไปได้เช่นกัน เพราะว่า Knight of Swords ใต้สำรับมันแปลว่าภาพรวมคุณอาจจะยังมีบ้าง การทำอะไรร่วมกันกับกลุ่มคน กับหมู่คนเงี้ย มันจะทำให้คุณแบบ นี่ไม่ได้อย่างใจมันหงุดหงิดอะไรเงี้ยนะ อาจจะมีบ้างอยู่จากฮอร์โมนเอยจาก ความไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยแน่ใจจากหรือจากอารมณ์บางทีเราเหมือนอารมณ์มันสองขั้วไบโพล่าอะไรเงี้ย มันอาจจะยังมีให้เห็น นะคะ แต่ว่าออมมองว่ามันเป็นไปได้มากๆว่า ถ้าให้ออมเชียร์ก็คืออยากให้คุณออกจาก comfort zone ที่คุณมักจะนะ เฮ้ยมีทิฐิมานะ ชอบเอาชนะแบบบางทีขี้หงุดหงิดอะไรเงี้ย เอาชนะตัวเองได้ก็จะดีมากๆนะออมว่า มันจะช่วยทำให้ความสำเร็จมันมาแบบการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ นะคะ มันจะได้ไม่มี toxic มันจะได้ไม่มีอะไรในด้านที่ไม่ดีอะนะเพราะฉะนั้นพลังงานบวกความสุขนะคะ การที่คุณ ไม่ได้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งแบบ 100% นะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ ในเรื่องของ เสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกภาพ การพูดการจาการเป็นผู้นำที่มีความยืดหยุ่น การไม่เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป น่าจะนำพามาซึ่งความสำเร็จที่มาพร้อมกับความสุข นะคะ บางคนการงานเนี่ยอาจจะต้องไปข้องเกี่ยวกับงานนอกเวลาการทำ OT หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งออมมองว่าตัวคุณเองก็รับมือได้ดี หมายความว่าไง หมายความว่า ถ้าเกิดคุณต้องทำงานอะไรก็ตามที่มันมากกว่างานปกตินะคะ งานนอกเวลางานอะไรเงี้ยออมว่าคุณก็ดูต้องโอเคอะเพราะว่าคุณต้องการความก้าวหน้าอยู่แล้วนะคะ คุณก็เลยโอเครับมือได้กับการที่ฉันอาจจะต้องทำงานมากขึ้นฉันก็มีความสุขในการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานบวกและความสุขก็เป็นตัวแปรสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานของชาวพิจิกเช่นเดียวกันก็จะคาดหวังได้ถึงความสำเร็จนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเอ่ยนะคะ การที่คุณจะพัฒนาตัวเองขึ้นมานะคะ แล้วก็การที่คุณแบบมีโอกาสแบบได้เป็นผู้นำทีมผู้นำกลุ่มนะคะ ก็อย่าลืม อย่าเขาเรียกว่าเอาพลังงานลบๆหรือว่า ความใจร้อนเกินไปหรืออะไรต่างๆเนาะเข้ามาในทีมในกลุ่ม นะอันนี้อาจจะเป็น keyword ที่สำคัญตลอดปี 2569 ในเรื่องการงานของคุณนะคะเพราะฉะนั้น ความสำเร็จความสุข กำลังจะเข้ามาแล้วในปี 2569 นะคะก็อย่าลืมใช้ sense สัญชาตญาณนำทางด้วยในเรื่องงานเนาะแล้วก็บริหารจัดการอารมณ์ให้ดีนะคะต่อไปเรื่องเงินบ้างนะ เรื่องการเงินของชาวพิจิกก็อยู่ในกลุ่มคนเช่นเดียวกันนะคะ การที่ตัวคุณเองนั้นเป็นคน nice ไม่ขัดแข้งขัดขาขัดคำพูดใครใจเย็นประนีประนอมนะคะออมมองว่ามันจะช่วยเป็นทางมานะคะของการเงินที่ดีนะคะเพราะว่าการเงินของคุณมันมาจากความเชี่ยวชาญการเงินของคุณมาจาก กลุ่มสังคมการทำอะไรร่วมทีมนะคะสัญชาตญาณจะ นำทางคุณเองนะคะว่าคุณจะต้องทำยังไงที่จะงัดเอาความเชี่ยวชาญชำนาญออกมาสร้างเม็ดเงินคุณจะต้องทำยังไงกับการร่วมกลุ่มร่วมทีมตรงนั้นเพื่อทำให้มันเกิดรายได้เกิดประโยชน์เกิดการเงินขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ยังต้องระวังนะคะคือภาวะการใช้จ่ายด้วยอารมณ์นะคะบางครั้งฮอร์โมนแปรปรวน อยากเบื่อแล้วอยากออกไปทำอะไรใหม่ๆก็ใช้จ่ายไปอะไรเงี้ยถามว่าคุณได้อะไรกับการที่คุณจ่ายไวตัดสินใจไวในการใช้จ่ายคุณได้ความสุข คุณได้เป้าหมายที่คุณรู้สึกว่ามัน success มัน happy อยากเที่ยวต้องได้เที่ยวอยากผจญภัยต้องได้ผจญภัยมันได้ใช่มันได้แต่ว่า ออมว่ามันคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนนะเรื่องเงินออมเห็น เพียงแต่ว่าออมว่าไพ่อยากจะสื่อสารว่าอยากให้คุณฝึกด้วยอะฝึกการที่เราจะไม่ใช้จ่ายใช้เงินตามอารมณ์จนเกินไปนัก นะคะออมมองว่ากลิ่นของไพ่นะมันเหมือนอยากให้คุณฝึกด้วยนะแล้วน่าจะดีมากๆก็อาจจะช่วยทำให้คุณแบบเฮ้ยใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้แล้วการเงินการทองบางทีอ่ะคุณอาจจะใช้ไปกับการไปฉลองการไปปาร์ตี้สังสรรค์ hang out หมดไปกับการกินการดื่มนะคะหรือหมดไปกับ เขาเรียกการ renovate บ้านการต้องทำอะไรนะคะแล้วใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเป็นที่ปรึกษาต่างๆนะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มของอุปโภคบริโภคอยู่แล้วเอาว่าตรงนั้นนะเฮ้ยการเงินค่อนข้างเข้ามาแรงและเร็วพอสมควรนะคะอาจจะอยากมีคนมาปรึกษาคุณในด้านที่คุณเชี่ยวชาญก็ยอมจ่ายอะไรเงี้ยหรือว่าอาหารที่คุณทำอะไรต่างๆเฮ้ยมันดีนะฝีมือคุณดีคุณทำแบบแฟรนไชส์ดี ตลาดทำถึงการตลาดดีอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่การเงินจะเข้ามาค่อนข้างแรงในหมวดหมู่เหล่านั้นนะคะความสวยความงามก็ใช้ได้เหมือนกันนะความสวยความงามเซนส์ญาณปัญญา นะคะงานที่เกี่ยวข้องกับ ผู้หญิงนะคะเบื้องหลังความสวยความงามอะไรเงี้ย ก็โดดเด่นนะคะการเป็นที่ปรึกษาในเชิงจิตบำบัด ก็โดดเด่นว่าจะมีรายได้ที่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสมีรายได้ในรูปแบบของ เขาเรียกว่าที่ไม่ใช่งานหลักด้วยนะคะเช่น การทำอาชีพเสริมนะคะเงินได้จาก OT อะไรเงี้ยนะคะเงินได้มาจากการที่ตัวคุณพัฒนาตัวเองนะคะเนาะก็ ก็จะช่วยทำให้การเงินแบบค่อนข้างแข็งแรงค่อนข้างดีพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องงานเรื่องเงินของชาวพิจิกมันมาพร้อมกับการ adapt apply ปรับปรุงตัวเองให้ดูดีขึ้นมาหรือว่าการพัฒนาตัวเองแล้วก็โดดเด่นนะคะงานเงินที่มาจากความเชี่ยวชาญชำนาญนะคะโดดเด่นงานเงินที่มาจากการที่คุณ nice มากขึ้นนะคะแบบทำไปเรื่อยๆไม่ใจร้อนเกินไปไม่ใช้อารมณ์นะคะงานเงินที่มาจาก การทำอะไรเป็นกลุ่มเป็นทีมอะไรเงี้ยก็โดดเด่นมากๆในปี2569นะคะและพลังงานบวกหรือความสุขนะคะนำพาการพัฒนาตัวเองมาสู่คุณได้อย่างดีมากๆและเซนส์สัญชาตญาณนำทางได้ดีมากนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างเนาะความรักเนี่ย มีโอกาสนะที่คุณจะได้เจอกับ connection ในเชิงแบบแอบรักแอบชอบก็เป็นไปได้ถ้ามันไม่ใช่แอบรักแอบชอบอาจจะเป็นความสัมพันธ์ third party รักเรา 2-3 คน นะคะหรือว่าได้เจอคนคุยในสไตล์เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเอามาว่าน่าจะใจร้อนไม่ได้เรื่องความรักของชาวพิจิกนะ เอาว่าตัวคุณเองถ้าคุณโสดนะคะแล้วโฟกัสงานเงินคุณจะค่อนข้าง happy แล้วมีความสุขนะคะเหมือนกับพลังจิตมันจะเอาไปใส่ในการพัฒนาตัวเองเรื่องงานเรื่องเงินอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างดีความรักบางทีมันยังเปิดเผยไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกไม่ได้หรือว่าสถานการณ์ไม่ได้เอื้ออำนวยให้พวกคุณเปิดเผยสถานะกันน่ะ มันก็จะทำให้อารมณ์แปรปรวนนะเนาะแบบมันรำคาญเนาะทำไมเนี่ยเป็นได้แค่เพื่อนเหรอ บอกรักบอกชอบกันก็ยังไม่ได้ทำอะไรหรืออะไรเงี้ยก็เลยทำให้ถ้าคุณเอาใจไปโฟกัสความรักอาจจะมีปัญหาหึงหวงอาจจะมีปัญหาความหงุดหงิดใจได้ นะคะเพราะฉะนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะถ้าถามออมอะไปเรื่อยๆดีกว่า นะคะก็ เขาเรียกว่าอยู่ในจุดที่คุณ happy กับตัวเองนะคะแล้วโฟกัสงานเงินจะดีกับชีวิตคุณมากๆในปี2569สำหรับชาวพิจิกที่มีใครบางคนอยู่ในชีวิตอยู่แล้วนะคะก็มีโอกาสเนาะที่ มีความห่างกันนะคะใช้อารมณ์ทำอะไรด้วยอารมณ์ตัดสินใจอะไรลงไป นะคะแล้วก็ห่างกันแต่ว่าความสัมพันธ์ก็สามารถกลับมาคุยกันได้นะอาจจะเป็นภาวะรักๆเลิกๆภาวะ move on เป็นวงกลมก็ได้สำหรับใครบางคนชาวพิจิกที่มีใครบางคนอยู่ในชีวิต นะคะแต่ความรักโดดเด่นมันเป็นเหมือน friend zone เนาะ เป็นความรักสไตล์ friend zone คือโดดเด่นมากๆสำหรับปี2569ชาวพิจิกนะคะ โอเคขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะวันที่8 มกราคม 2569นะคะจะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะเป็นพุทธคุณสายขาว 100% นะคะคนโสดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนปรับพลังงานให้ราบรื่นมากขึ้นนะคะสายขาวแบบนี้ผลลัพธ์ไม่เกินกรรมไม่เกินบุญทำกรรมแต่งของคุณกับคู่กรณีถ้าคุณมีคู่กรณีนะคะไม่เกินบุญทำกรรมแต่งของตัวคุณกรณีจุดแบบคนโสดเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ได้ไม่เกินกรรมนะสายขาวแต่ปลอดภัยไง 100% นะคะอาจารย์จะจุดให้เรา222เหมือนเดิมนะคะจุด8 มกราคมเพราะฉะนั้นต้องติดต่อล่วงหน้าเพื่อสั่งจองนะคะรายละเอียดออมใส่ไว้ให้แล้วใต้คลิปนี้นะคะขอดูรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะก็เดี๋ยวออมก็จะลาไปแล้วอวยพรชาวพิจิกขอให้สำเร็จสมหวังดังปรารถนาขอให้คุณได้มีการพัฒนาตัวเองแล้ว ยิ่งทำให้ชีวิตดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเลยนะคะใจเย็นๆเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็แบบไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะคะอะไรอย่างนี้ <laughs> อวยพรคุณล่วงหน้านะคะสำเร็จสมหวังค่ะบ๊ายบาย